สวัสดีค่ะพบกับรายการซุปเปอร์รีวิ
สวัสดีค่ะ เย้
ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เห็นเรา3คนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการดูแลตัวเอง หรือว่าควบคุมน้ำหนัก
อ่า
ซึ่งตองเนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีวิธีการดูแลตัวเองแตกต่างกัน รวมไปถึงว่าแต่ละวิธีการก็จะเห็นผลแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม
วันนี้เราเลยขอเริ่มที่พี่ปุ๊กกันเลยดีกว่านะคะ
โอ้โ
ได้เ
ดูแลตัวเอง
ห
ลย
ยังไงให้สวยขนาดนี้
ดีมาก
ได้เลยพี่จะมาบอกเคล็ดลับค่ะ
จ๊ะ
แต่ว่าก่อนบอกเคล็ดลับเนี่ย พี่จะมาแชร์
อืม
อุปสรรคในการดูแลตัวเองก่อน
อ๋
อืม
จริงๆแล้วพออายุเยอะ40แล้วฮอร์โมนมันลดเนาะ
อ อืม
อือ
การ
อ๋อ
หือ
ย่อยอาหารมันก็ยากแล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืด
อืม
วันๆหนึ่งเนี่ยพี่กินอะไรเข้าไปมันก็ไม่ค่อยย่อย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็พอเวลามันไม่ย่อยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สบายเนื้อสบายตัว
ใช่ใช่
แล้วก็
อืม
ใช่
ทำงานก็ไม่มีสมาธิปวดหัว
อืม อือฮึ
แล้วมันก็จะทำให้ตัวเราอืด
อ๋อจริงค่ะ
อ่าใช่น้ำหนักก็จะขึ้น
ใช่ใช่ใช่
พอน้ำหนักขึ้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องไปออกกำลังกาย ไอ้นี่ก็ออกกำลังกายเวอร์มาก
เออ ออกหนัก
อ๋อ
ออกหนักมากออกแบบออกหักโหม
อืม ค่ะ
อ๋อ
คราวนี้โทรมค่ะ
อ๋อ
อะโทรมโทรมเสร็จปุ๊บทำไงอะบำรุง
อ๋อออกอย่างเดียว
อ่าโอเค
ผิว
เออ
ค่ะ
อะบำรุงอะโบกโบก
โบก
อ่า
โบก
โบก
ค่ะ
โบกอะมาร์กมาร์กอะโบกโบกโบกสุดท้ายเป็นยังไง
อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเรา
เออ
อ๋อ
ไม่ได้ดูแลจากข้างใน
เออดูแต่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เราต้องดูแลจากข้างในค่ะ ทำยังไงคะ กินผัก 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 ลงทุนเยอะนะ
มากค่ะ
<laughs> ซื้อกี่กิโลซื้อกี่กิโล
คือลงทุนเยอะ โอ้ซื้อแบบไปซื้อสลัดบาร์
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
จานขนาดนี้ 200-300
อือฮึ ใช่ใช่
โอ้โห
กิน อื้อหือ
อิ่มไหมคะ
ไม่อร่อยอ่ะ
แล้วก็เบื่อ
เอาจริงๆกิน
อืมอืม
เออ
ผักอย่างเดียวไม่อร่อย
อืม
เราก็
เออ
ใช่ใช่
ชอบแบบว่าเบคอน
อ๋อเนอะหมู
อ๋อ
เอาไม่ใช่
กระทะ
เบคอนเนื้อต้องมีต้องมีแล้วนะเนื้อ
อีกไม่ใช่อันนี้เอาผิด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 คราวนี้ก็คือแบบอ่ะก็มาพึ่งอาหารที่มันจะเป็นตัวช่วย
อืม อือหือ
ค่ะ
ตัวช่วยที่เราเลือกอันดับแรกเลยก็คือสมุนไพรไทย
อือฮึ
อ่า
สมุนไพรไทยนี่
อ๋อ
มะขามแขกที่แบบว่าเราก็หาซื้อได้ง่ายๆ
เออเหมือนเคยได้ยินชื่อ
เดี๋ยวนี้เขาก็
ใช่ใช่
ค่ะ
สกัดเป็นเม็ดนะคะ
ใช่
เออ
เดี๋ยว
อืม
กินได้ง่ายใช่ไหมแคปซูลน่ะอื
ดูนะ เป็นแคปซูลสีเขียว
ม
มะขามแขกตัวนี้ก็มีสรรพคุณไทยก็คือมันก็ช่วยระบาย
ใช่บรรเทาอาการท้องผูกเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าพอพี่กินเข้าไปดูดิ มันไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ มันก็เลยกินไม่หมด
อ๋อ
พอกินไม่หมดมันก็ต้อง สรรหาใหม่ ไปเห็นที่เขากำลังฮิตกัน
ตัวนี้เห็นบ่อยมากๆ
เออใช
ใช่กำลังฮิตกัน
เล่ย
คนซื้อเยอะ
อ่ะเราก็ไปซื้อมา
อือหือ
ด้วยความหวัง
อืม
ว่าเราจะแบบปูดปลาดแบบว่าสบายเนื้อสบายตัว
เออดีกว่าตัวเก่าอะไร
อ๋
อ่ะดูแลตัว
อย่างงี้อืม
อ
เองอะไรอย่างเงี้ย อยากกลับมาแบบหุ่นดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็เลยซื้อตัวนี้มา พอตัวนี้มาเนี่ย มันก็คือไฟเบอร์
อ
อ๋อค่ะเป็นแบบชงเนาะ
ื ม
เป็นแบบชง เป็นไฟเบอร์ค่ะ
อืม
ตัวนี้ มีไฟเบอร์ 7,500 มิลลิกรัมเขาบอกว่ามีใยอาหารสูง
อ๋อ
อ๋
อืม
ก็รสชาติก็จะเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆน้ำ
อ
อ๋อ
ผลไม้ ชงกับน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ถามว่ากินแล้วรู้สึกไหม
รู้สึกไหม <laughs> รู้สึกไหมคะ
ดีกว่าเดิมไหมคะ
อ่ะดีดีดีกว่าอันนี้
อ๋อดีกว่าอันแรก
อ่าอ่าอ่าดีกว่า
อ่ะดีกว่าอัน
โอเ
เออ
นี้
ค
เออ
แต่ว่าคราวนี้ก็คือ
พอกินไปเรื่อยๆ
มันยังไม่ smooth อ่ะ
อ๋อยังไม่ work
อืม
เออ
อืม
เข้าใจคำว่า smooth
อืม
เข้าใจเข้าใจ
อืม
ไม่ต้องอธิบายให้เห็นภาพ ไม่ต้องให้เห็นอ่ะ
เริ่มลอยมาละ
อ
อ่ะเสร็จแล้ว
ื
ตัวเอง
เออ
มโอเคไว้ก่อน
อืม
ใช่ไว้ก่อน
จ้ะ
หยุดจ้ะหยุด
แล้วก็มานี่
เคล็ดลับค่ะเคล็ดลับ
ตัวนี
ยังไง
อื
้
เอ่ยว่ามา
ม
สมูโต Aloe Fiber Mix จ้า
อืม
เป็นตัวที่แบบว่าลองแล้วมัน
ทำไมคะทำไมคะ
มัน smooth มัน good
มัน เออ perfect กว่าตัว
<laughs> อ๋
มันโล่ง
อื่นๆ
มันโล่งเลย
เออ
อ
อ่ะเคยเห็นอะไรที่มัน
อืม
อืม
โล่งๆ
<laughs> ลองจ้ะแล้วก็แบบช่วยอะไรบ้างเนี่ยเจ๊เนี่ยใน
ใช่
อ๋อ
เนี้ยแบบ
คือไฟเบอร์ตัวนี้จะมีมากกว่าตัวนี้ก็คือมีถึง
อืม
อ๋อ
เท่าไหร่นะ ดูหน่อย
10,000 มิลลิกรัมนะจ๊ะตัว
โหเยอะอยู่
ใช่
นี้มาเยอะกว่านะค
นะอืม
ใช่แล้วเขาบอกว่าเท่ากับสลัดหนึ่งจาน
ะ
คือเราไม่ต้องไปตะบี้ตะบันกิน
อ่าตอนแรก
<laughs> แค่
ผัก
นะคะ
ไปหาเคาน์เตอร์หาผักเลยจ้ะ
เป็นจานเป็นกระมังอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเราก็กินตัวนี้ซองเดียวชงกับน้ำ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีใยอาหารแล้วยังปราศจากน้ำตาลอีกค่ะพี่ปุ๊ก
เออ สำคัญเลยนี้
แนะนำ
ใช่ เพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนาะไม่อยากทานน้ำตาลตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่านอกจากน้ำตาลเนี่ยจะทำให้อ้วนแล้วยังทำให้
ปราศจากน้ำตาลอืม ใช่
aging ด้วยนะคะพี่ปุ๊กอันนี้คือเป็น
อื ม
ใช่
เคล็ดลับแน่นอน
เวลาริ้วรอยมันมา
คือเราจะต้องลดน้ำตาล
<laughs> ดูรอยไม่มาไม่มาแน่นอนอืม
ไม่เป็นไรค่ะไม่มาค่ะค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่ปุ๊กปกติทานยังไงเอ่ย
ตัวนี้พี่ก็ชงกินกับน้ำซึ่งน้ำหนึ่งแก้วซึ่งอาจจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้มันดีตรงนี้ไม่ต้องถึงขั้นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะ
อืม อืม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  อ๋อ
อ่า
แล้วเราก็กินอาหารปกติเลยระหว่างวัน
ง่าย
แล้วก็ก่อนมื้อเย็นเนี่ย แล้วก็ช่วงที่ท้องยังว่างอยู่แล้วก็ชงน้ำกิน
อ๋อท้องว่างค่ะ
อืม
พอกินเข้าไปเนี่ยแล้วก็กินข้าวเย็นมื้อเย็นน่ะปกติ
อ๋อ
อืมอืม
แต่ถ้าใครอยากควบคุมน้ำหนักก็อาจจะกินน้อยลงนิดนึง
อืมอืม
อ่าแล้วก็กินอะไรตาม
นะเสร็จแล้วประมาณก่อนนอนนะคะสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนเราก็จะมีอาการแบบ
อือหือ เออ
ยังไงเอ่ย
มวนท้องนิดนึง
มาไวเนาะอันนี้เออ
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายออกได้อย่างคล่องโดยที่ไม่มีอาการบิด บางคนจะมีอาการบิด
เออ อ่าใช่ใช
ใช
ชอบ่ไหมใช่
่
อัน
ใช่
อืม
นี้มันก็จะ smooth มากเลย แล้วก็พอตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็สบาย
อืม
อื
เออโล่ง
สดชื่
ม
นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบแนะนำ
อ๋อ เพราะว่าแอบเห็นมาอย่างที่เมื่อกี้พี่ปุ๊กบอกว่าบางทีเวลาที่เรากินยาถ่ายใช่ไหมคะเรานอกจากจะแบบจูดปูดแล้วรู้สึกซูบไหม
สู้
รู้สึกอ่อนเพลียไหมเออแต่ว่าตัวนี้มีข้อดีในเรื่องนั้นเพราะว่าเขาไม่ดูดซึมน้ำมันแล้วก็น้ำเวลาที่ถ่ายออกไปด้วย
สู้อืมอืม ไม่มีแรงอืม อืม อืม
ทำให้ร่างกายเราไม่อ่อนเพลียนะคะหลังจากที่ทานไฟเบอร์ตัวนี้เข้าไปเนาะ
มันปรับสมดุล
โอ้ปรับสมดุลเรียกว่าเคลียร์ลำไส้นะคะก่อนที่จะทานอะไรเข้าไปใหม่
ก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนกินผักแหละเนาะเออ่
อ๋อใช ใช่อันนี้ยังช่วยบำรุงร่างกายด้วยนะคะช่วยทำบำรุงผิวนะจ๊ะไม่ว่าจะมี
ใช่
พวกสารสกัดจากบุกนะคะหรือว่าเป็นเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วย
อ่า เออนี่สำคัญ
โอ้
ชุ่มชื้นอ่ะอื
เนาะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของพี่ปุ๊กเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่แนะนำน้องๆน้อง
อืมอืมอืม
ผิวก็ดีขึ้นด้วยใช่ไหมอืม
ๆเดินตามพี่เราจะไม่ผิดหวังก็จะได้แบบสวยเหมือนพี่
เออเด็กอ่อนวัยอะไรอย่างงี้
อ๋อซึ่งอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คืออยากจะบอกเลยทานง่ายใช่ไหมเอ่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานอะไรพวกนี้
จริงไหม ทานง่ายค่ะรสชาติมันจะเป็นออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบ
อืม
อืม
เบอร์รี่
อ๋
อ่าเบอร์รี่ผลไม้เบอร์รี
อ่า
อ
่
ใช่
รสชาติแบบนี้ทานง่ายเน
ใช
ไม่ได้แบบเห
่
อะ
ม็นเขียวเหมือนผักนะไม่ใช่นะ
อ๋
<laughs> ไม่กลิ่น
เอออันนั้น
อ
ฉุน
ไม่โอเค
อื
อืม
ม
อันนี้แบบว่าออกเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนเรากินน้ำผลไม้
อ๋อ
อ่ากินง่าย
อ่าใช่ค่ะ
แต่อีกหนึ่งอย่างอยากบอกเลยนะว่าดีใจมากเลยที่พี่ปุ๊กมาบอกให้ฟังเพราะว่าซองละ49บาทนะจ๊ะ
ถูกมาก
ใช
หาซื้อได้ในเซเว่นนะจ๊ะ
่
อ่าแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านไปที่ไหนก็แบบเจอเออเจอเลย
อ่ะเดินไปหน้าปากซอยนะจ๊ะเออใช่ไหม
อย่างแอมอะ แอมมีไปออกกำลังกาย
อืมอันไหนว่ามา
ใช่ เออ
เนี่ยมันเป็นซองอย่างเงี้ยมันง่ายตรงที่ว่ามันใส่กระเป๋า
ใช่
อ่า
แบบตองตอนนี้หุ่นดีขึ้นนะเนี่ย
ไหม อื
ใช่ดูผอมดูเป๊ะอ่ะ
มต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีรูปร่างใหญ่ตั้งแต่แรกใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนที่น้ำหนักเยอะพอสมควรแต่คนดูไม่ออก
อืม
โอ้
อืมเป็นส่วนๆอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าตองก็เคยมีประสบการณ์ที่น้ำหนักขึ้นตอนนั้นไป Work and Travel ที่อเมริกา
อื ม
แล้วกินแต่อะไรคะชีสค่ะ
แป้ง
อื
<laughs> มาเต็มจ้ะ
แป้งค่ะ พิซซ่าค่ะ
จุก
อืม
น้ำอัดลมค่ะน้ำหนักขึ้น10โลพรวดเลยจ้า
เลยค่ะ
โอ
แต่ตองอยากจะบอกเลยว่าน้ำหนักเทียบเท่าตอนนี้นะแต่ว่าตอนนั้นคือไม่เป็นสัดเป็นส่วนเป็นท่อนแบบว่าอ๋อหนาๆเนาะอะไรประมาณนี้
้ อ่าอ่าตรงๆลงมาอื มอืมอืมเข้าใจได้
แนะนำอันนี้ไป
ตองก็ โอะไปอเมริกานะคะ
อันนี้ไปใช่
อืม
ตองเป็นคนธาตุหนักมากๆแต่หนึ่งอย่างเลยที่รู้ตัวก็คือเป็นคนทานน้ำน้อยก็เลยไม่ค่อยขับถ่าย
อืม อื ม
อ๋อเนี่ยสำคัญ
แล้วก็ไม่ค่อยอยากทานไฟเบอร์หรือว่ายาถ่ายเพราะว่ามีประสบการณ์ไม่ดีกับอาการแบบจูดปูดอะ
ใช่
อ่าบิดบิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ไหมโอ้มันบิดมันทรมานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าแอบได้ยินตัวนี้เดี๋ยวไว้ขอกลับไปลองบ้าง
ให้เลยให้น้องๆไป
เออ
ให้น้องๆไปเลยอ๋อ
เลยไปเนี่ยเอาไปเลย
อยากรู้เทคนิคการออกกำลังกายอ่ะ
อืม ใช่เพราะแอมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหนักมากเรียกว่าออกได้แบบ5
อืม อืม
วันต่ออาทิตย์เลย
เยอะ
ใช่ คือแบบพอเราทำงานใช่ไหมเราก็ต้องนั่งเก้าอี้หน้าคอมตลอดเวลา
อาย อืมอืม อ่าเป็นเรื่องจริง
มันก็ทำให้แบบเฮ้ยไม่ได้ขยับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกถูกต้อง
แอมก็เลยเหมือนแบบตีแบดทุกเย็นเลยจ้าเขาบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยมากกว่า30นาทีนี่เลยจ้ะล่อไป3-4
อืม
ชั่วโมงออกไม่หยุดเลยเพราะ
หักโหมไปไหมเธอ
คุณหนู
ว่าชอบมาก แต่ว่าเราก็จะมีวันที่แบบว่าสลับไหนจะ bodyweight บ้างเข้าฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็เลยทำให้แอมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกแล้วเราแบบสบายตัว
อ๋อ
แล้วก็การดื่มน้ำเนี่ยก็สำคัญก็คือทำให้เราปกติทำงานก็ไม่ค่อยดื่มน้ำ
อืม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  อ๋อ
พอออกกำลังกายเนี่ยดื่มน้ำที่แบบ1.5 ลิตร2 ขวดอะ
อ๋อมันก็หายเนาะ
อ่า ใช่เพราะมันก็เหนื่อยมากเนาะนั่นแหละแล้วก็ทำให้เราพักผ่อนปกติเป็นคนนอนดึกมากแต่พอออกกำลังกายเหนื่อยๆพอกลับบ้านอะไรเงี้ยดื่มน้ำเยอะแล้วก็ทำให้เราแบบนอนหลับสนิท
อ๋อ อ๋อ อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อ
อันเนี้ยคือสำคัญมากเลยก็แบบพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างแบบสมดุลด้วย
อืมอืมอืม อื มซึ่งตอนที่ลดน้ำหนักก็คือออกกำลังกายแบบนี้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบคุมอาหารอันเนี้ยก็จำเป็นใช่เพราะแอมเป็นแต่ก่อนคือเป็นคนแบบหนักหนักมากอะไรเงี้ยอ้วนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบผิวก็แบบคล้ำนะไม่ได้แบบผิวใสหรือว่าหน้าแบบ
อ๋อคุมอาหารด้วย อืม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  อืม อ๋อ
โหอยากเห็น
ทุกคนหน้าไปทำอะไรมาถึงหน้าโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เราก็บอกเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทาครีมหรืออะไรเยอะนะแต่มันเป็นผลจากการออกกำลังกายจริงนะ
อ๋
โอ้อยาก
ทำให้
อ
เห็นเลยอะรูป
เราเนี่ย เออเหมือนแบบผิวก็ใสขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนเป็นไง
อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าหุ่นเราก็เหมือนเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือยังไงรูปขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องขึ้น
เออ
รูป before
มาแล้วเออพี่พอน่ากลัวมากทุกคนเห็นจะแบบนี่ใครอะสมัย
ฉัน ฉันอยาก
อ๋
ไหนอะไรเงี้ย
เห็น
คือแตกต่างกันลิบลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ อืมอืมอืม
มาไกลเลยอะไร
อืม
อืม
อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ออกกำลังกายก็เลยแบบสำคัญแบบในชีวิตแอมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าการทานอาหารให้เป็นประโยชน์เนี่ยส่งผลมากที่สุดเลยนะการลดทานเนยน้ำหวานต่างๆนอกจากจะทำให้สัดส่วนดูดีขึ้นแล้วยังลดปัญหาผิวต่างๆได้อีกด้วย
อ่าอันนี้ถูกค่ะ
ใช่ซึ่งตองเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีวิธีการดูแลตัวเองที่แตกต่างกันเนาะใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยมีวิธีการอันไหนบ้างอยากแชร์ให้เราก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะอย่าอุบอิบนะมาบอกกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอมาแชร์เทคนิคประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ อืม สวัสดีค่ะ
ค่ะ บาย
แต่ขอแอบถามได้ไหมว่าช่วงที่น้ำหนักพีคสุดๆเนี่ยเท่าไหร่
อืม โอ้โหของแอมคือเป็นหนักมากจ้ะ65เลยนะโอ้โห
โอ้
65กิโลเลยและแอมเนี่ยก็เหมือนออกกำลังกายไปด้วยคุมอาหารไปด้วยเนี่ยในระยะเวลาแค่4เดือนอ่ะถ้าเกิดเราจริงจังนะเราก็ทำได้ก็ลดลงมาแบบเหลือ55ลด10โลเลยนะเจ้อ่า
อืม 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 อื ม 10โล 10 โล